เรามีชื่อเสียงครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงครับ เด็กวัยรุ่นที่อยู่ในที่นี้นะครับฟังผมไว้นะครับ คนที่ดูคอนเสิร์ตฟังผมไว้ คนที่ดูทีวีฟังผมไว้ คุณ กับผม คุณจะมองใครเป็นยังไงไม่ทราบ แต่สำหรับผมนะครับ เราข้างบนกับข้างล่าง เราเหมือนกันครับเพราะผมก็ใช้ชีวิตแบบคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครเจ๋งกว่าใครหรอกครับเราเหมือนกันครับผมแค่นี้สั้นๆฟังผมไว้ ผมเคยเป็นเด็กเหี้ยๆที่อยู่แบบนี้แหละครับแต่วันหนึ่งเรามาได้เพราะว่าฟังผมให้ดีครับชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรมาก มึงอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน มึงเกเรได้ แต่มึงอย่าทำให้ใครเขาเดือดร้อน มึงทำอะไรก็ได้ แต่มึงต้องหาแดกได้ด้วยไม่ใช่เกเรไปวันๆเพราะฉะนั้นเด็กวัยรุ่นทุกคน จะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนสู้ครับดิ้นรนเพื่อตัวเองดิ้นรนเพื่อครอบครัวนะครับผม ผมไม่ได้พูดเพื่อสร้างภาพอะไรนะครับเพราะผมก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นครับ ขอให้คุณตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้หมดครับ ผมดีใจนะครับที่ผมได้มายืนตรงนี้ผมดีใจนะครับที่ทุกคนมารอดูผมวันนี้ผมขอบคุณมากๆจำผมไว้ดีชีวิตจะเกเรจะเฮี้ยยังไง แต่ขอให้ไม่เดือดร้อนใครเพราะชีวิตเป็นของมึงใช้ซะครับผม